นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็คือดอกกระเจียวที่เราไปหามามื้อนี้เด้อค่ะ เด้อคลิปหัวซักหัวขวมที่ว่านั่นแหละค่ะคลิปถัดมา อันนี้ก็ดอก เอ้ยยอดผักติ๋วที่เราเก็บมามื้อก่อนเนาะค่ะเนาะมาต้มเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิมาซุปเด้อค่ะ เด้อทำการซุป ดอกกระเจียวกินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะเนาะสับๆเพื่อความง่ายในการตำก็มาสับสับสับเด้อค่ะเด้อเพื่อความง่ายในการตำเพื่อมันขาดมันหมุนสับ ขัวงางาคั่ว
มาเร็วตอนนี้
อืมเดี๋ยวเขาสิว่าผิดเอาครับค่อยๆปลาทูเค็ม อืมตามปลาทูนึ่ง ตามประมาณก็พอแล้วมั้ง
ค่อยๆครับ
ไม่กลางค่ะแซ่บแท้ไปอะอืมตามปรุงใส่ปลาทูเค็มอันนี้ไปแล้วลองแกะเบิ่งแล้วคือสีสดๆหืม <laughs> มันละบ่มืบซ้ำ
เหนียวอ่ะ
นัวหอมเลย นี่แหละพี่น้อง ซุปดอกกระเจียวใส่ผักติ๋วนำสมพอดี โอ้ย เออมันสิชีมดอก อืมแซ่บๆหอมๆๆพอๆๆโกยๆๆสุดท้าย
มันตกใจอะลี
แก้ไฟนี่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันแห้งอืมมาเด้อผัดผักบุ้งไฟแดงสิพาไปเก็บอีกมื้ออื่น
หมดแล้ว พี่น้องมือหมดพี่น้องเอ้ยแจ่มจัง
อืมเจาะ
นกป่า
ปาดเป็นตาขุย
ไม่ใช่นี่สีเกียงที่ สีจกก็เรียกแล้วปวดเปาะ
แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักบักมี่
หมดพอดียายข้าวเหนียว
เบิดแล้วก็เมื่อเฮือน
โอ้ย
ไปดำหน้าไปเฮ็ด
หมดแล้วมือเฮียนเลยเด้อ หมดแล้วหมดแล้วมาเลย
สุดท้าย
มันอยู่ใส่หมองใดอยู่
อะพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้อง เดินมากินข้าวแรงค่ะ
กินเขาได้พี่น้อง
ข้าวแรง
นี่
ข้าวเหนียวมีจำเป๊ะเลย
เดี๋ยวเวลาแล้วบัดนี้กินน้ำแมงเมาอันนี้น้ำ
เปิดคนตัดพ่อ
เอ้า
อือ
อ่าแต่ต้องกินให้หมดเด้อ
แซ่บแซ่บได้ยายเลิศสิมันอันนี้
ย่านอยู่ย่านตะแป้งอยู่
นะ
บ่เผ็ดบักพริกบ่เผ็ด
อืม
อืมโอ้ยเขาเลยพี่น้องครับ
อ๋อเจ้าผุนก่อน
กูจำไว้แล้วอื้อจับเป๊ะเลย
อืมจำจำปีอันไหนล่ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ที่ทำอะไรก็ได้
อ่ะเจ้าผุนเจ้าผุนทำผมมีอยู่
เอ้า
อืม
หืม
อันหยังอันนี้
เกือบต่ำขึ้น
อันนี้บ่
ไม่กินดอก
นั่นแหละ
หมูนี่ไงน่ะ
เธอบ่ตักเขานะ
อืม
ฮะเขานะ
แซ่บแซ่บหอมไหมพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
อืม
คือบ่มีผักแก้ว
บ่เหลือ
ว้ายตายผักกระเสบไปเต็มเต็มๆอยู่
น้องมีคนหา
เนี่ยพักกันเมื่อไหร่นี่พักบุ่ง
ก็นี่เด้
อันนี้พัดมัน
เด้ครับ
สู้ถ่ายล่ะ
คำใหญ่ๆเนาะ
โอ้ยตายเลยเฮ็ดจะได้สิอันนี้
แต่พักกระบวงถือ
บ่ให้ตาท้องหา
เดี๋ยวพักการบวงเด้อค่ะพี่น้องนี่
บ่ท้องหาก็บ่หา
โอ้ย
เนี่ย
แซ่บ
ถือขิงเพิ่นคัก
เรื่อง เรื่องนี้แหละ
เดี๋ยวสิมื้ออื่นสิพาไปซับแต่ดึก
ดอก ดอกกระเจียวสดๆหอม
จักไปตั้งท่าจะได้ไอ้ไอ้กล่องมันปีนมันไปลายแนวตั้งก็ต้องเวลาคันตั้งแนวตั้งมันสิออกมาเป็นแนวนอนคันตั้งแนวนอนมันก็สิออกเป็นแนวตั้งจังซี่นะ
แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง
ต้องกลับข้างเบิ่ง
ข้าวบุ้งก็แซ่บป่นก็แซ่บ
ขอบคุณค่ะ อืมเอาหุงไข่แดง
แล้วเหลือแซ่บว่า
อืมมื้อเช้าก็กินผัดผักบุ้งเนาะ
อืม
ต้องไปสดอยู่
โอ้ยแซ่บครับ
สุด
จังคักสุด
ใจครับลาบ
ก็ว่าใส่ใส่หัวหอยนำถึงใจคักลาบ
หอยขม หอยขม หอยจูบชื่ออะไรได้
เรา เราสารคามนี่ดิบ้านหัวหน้าคือกัน
โอ้โหลาบซีนจน
แล้วโดย
ทำไมมันก็พี่น้องมาเด้อ
ผสมพันธุ์หมูแล้วล่ะติ
อืมอย่างนี้
แล้วมื้อเช้านะ
ไปกินบดเก็บ
อย่าง
ยอดอันนั้นเนี่ย
ก็เจียวเอา หยอดหยังหยอดผักติ๋วนะ
ยอดเครืออันนั้นนะ
อ๋อหยอดอีเขืองหยอดเดียวนะ
อืมเอามาแจกเลย
บ่มันเจียวพี่คนเฒ่าตะกี้ของเรามันเจียวเนาะ
ต้นไผ่
หอมนี่เนาะเออเนาะ
อันนี้หอม
คน
หอมเจียวมันก็หอมแล้ว
แซ่บนี่เนาะไปหาอีกเด้อมื้ออื่นเด้อ
อืมไม่เลิกกินได้หรอ ดอกกระเจียวต้นนี้มันก็จังซี่ดอกกระเจียวดอกกระดอกกระเจียวแดงมันปนบ่นี่แหละมันปนเนาะ
บ่มันมันปนอยู่หากมันบ่อืมนะ
บ่หอมบ่
อืม
เพิ่นเดียวเขาตุ่มเอาแก้ว
แต่แซ่บๆกินอ่างอีกแล้วพี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้องเลย
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดออกบ่ได้สิกินเพื่อเด้อค่ะเด้ออึงลึงอึงลึงว่าทีมงานเขาอะ
ออกไปไหนอยู่ไปละคู่
พี่น้องบ่ได้มาสงกรานต์มากินปนดอกกระเจียว
แม่ อืม
คือไว้เด้อพี่น้องเอ้ย
มักมักมักย่าง ดอกกระเจียวปกตินี่
พศ63บ่มีสงกรานต์
อืม ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์เกิดมาเพื่อพ่อ
อืม
ปี 63บ่มีเลย
แกง แกงขี้เหล็กฝีมือสาวเขิงอืมข้าวเหนียวห่อนๆเพิ่นเนาะ
ดีเนาะ
แซ่บแล้ว
เดี๋ยวมือเรือเดี๋ยวมือสิพาไปหาอีเด้ออีกเด้อ
ครับแม่
เจ้าจะพาหลาสกายเขาโขกรู้หลาย
มันก็ใส่ผ้าขาสั้นเด้อ
เว้ยแม่งอันนั้นมันหลายต้นนะต้น
แม่งยังนั่นหลาย
มันติดผ่าติดแผลพูดไปทางพูนเขาตรวจวัดอุณหภูมิผ่านกันเบิดทุกคนมาเขาก็ตรวจไปเขาก็ตรวจ
นะก็ตรวจอยู่นะ
หมานบ่เขาว่า
ตรวจแล้วเนาะ
มาหมานบ่เฮ็ดเขาว่าบ่ได้จะดอกกระเจียวว่ะ
บอกเขาถาพังข่าวเขาก็สิไปหาเห็ดคือกัน
เขาเอานี่ยิงว่ะทานเขาว่ะยิงว่ะ
นี่น้ำผัก
ไปยิงให้รถเลย
ยิงในรถว่ะ
ก็ไปรถซาเล้งเนาะ
อืม
อยู่ไกลกันเขาว่า ยิงมึงก่อนเขาว่านะ
อืมหอมอันนี้เนาะแซ่บ
พวกคนไข่เด้อตรงเขาคู่เราว่าบ่มีดอกเขาว่าปล่อยเลยเขาว่าผ่านเขาว่า
แซ่บครับ
คนไข้บ่ได้เขาพูดว่า
อืม
มันไฟคือสิบ่ได้มาดอกแล้ว
บ้านนี่ยังล่ะหึ
บ้านอิหยังเว้ยออกจากสนมไปแม้ตะโดย
เดี๋ยวมันไปบ้านไปไปโง่ข้างไหน
ไปปจีน ไปปจีน
ทางท่าตูม
ไปประจีน
ไปปจีนซื้อเลย
หัวบ้าน
เออบ่ได้ไปทางบ้านตาแดงเด้บ่ได้ไปทางบ้านน้องแดงอันนี้ได้
บ้าน
อืม
สิไปทางบ้านพงโก้นั่นแหละไปทางบ้านเปื่อยปาน
เออบ้านเปื่อยบ้านเปื่อยนั่นว่ะ
มา
อืมบ้านเปื่อยบ้านบ่แม่นบ้านเปื่อนไปเปื่อยเปื่อยปานใด
เออบ้านเปื่อยนั่นว่ะ บ่แม่นเปื่อยปานเปื่อยถ้าบ่สำเนาเพราะว่ามันมันสิตรงไปเลยออกจากถนนไป
บ้านโนนเปื่อยนะ
เออบ้านโนนเปื่อยบ้านโนนเปื่อย มันตรงไปเลยนะ
อืม
กันแยกไปเขาไปตกมันสิมาเขาหม้องบ้าน
แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บเมื่อถ้วยหนึงว่ะ
บ้านบัวโคกเห็นว่าไปตกมันบ้านบัวโคก
อืม
แม่นอยู่บ้านเปื่อยบ้านโนนเปื่อยแต่บ้านตาแดงมันก็สิแยกๆไปเขาไปตก
อืม
แต่ไปเขาไม่ออกคนโก้
อืม
อยากไปนั่งกัน
แซ่บหอมหอมแบบกระเจียวหอมงานน้อยๆหอมพะโล้
แถวนั้นก็ขายเปลือกพิเศษหมดเลยแถวนั้น
หอมดีเว้ย
เออ
เสื้อหอมดี
สมนิดๆ
อืม แซ่บเลยเถ่าแซ่บกว่า
สู้บักหมี่
คือบ่มีอยู่
แม่ใหญ่สีเราบ่มักบักหมี่
แซ่บอีหลีเด้อ
อืมใช่
เอาปลาทูไปหาเอาอีกไง
บ่ครับ
มีอยู่
เออจะสูบต้นยังเอาไปกินได้เหรอ
ปลาทองเราบ่มักปลาทูเรามักแต่ปลาทูเข้มลงไปเลย
มันก็จำ
นี่เดี๋ยว
คุยหลายๆให้มันเบิดวิขีละค่ะ
อืมหากิน
ฝนตกแมงเมาออก
ตามมันมากินมันเมา
แลมืดผ่ามั่วดิน
ก็จะสิตก
อือสงสัยสิตกรอบดึกเมื่อคืนตีหนึ่ง
เจียวปนตัวนี้ก็แซ่บได้แต่นะ
อุ้ย
เจียวกับผัก
แกเสียป่ะ
อืม
เออ นั่นแหละไปเถอะ
ช่วงจำมันบ่
เออ เอามาไกลๆเนาะ
อืม แซ่บดีเด้พี่น้องนะ
แสบแสบแสบ
เขาหมดนี่คือเป็นบาอยู่ทีนี้
ข้าวเหนียวโอ้ไปใส่พระเอกแถกับโตโก้ไปใส่นี่เสือคือกัน
เดี๋ยวเสือคือกันเนาะโอ้คือยังนัดสื่อนัดสื่อพร้อมกันบ่อืม
อืมอาบน้ำไหมใส่
นี่ก็พี่น้องแซ่บๆอืม
เอาสมองเข้าไปเขาเวียน
เรามองกันว่าเขาเห็นเถอะ
เรื่องพี่น้องผู้ใด
ขี่แล้วค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
เออ
อืม
โอ้ไปหมดทุกคนเรื่องเป็นไง
อร่อยเนาะ
ที่
เขามาตรวจกันนี้กลางเว้นบ่เขามื้อนี้เขาเขา
แม่นครับ สายตรวจเขามาตรวจครับ
ตัวเลย
มื้อนี้บ้านเฮาเขาเว้นเหรอ
อืม
กลางเว้นเจ้านี้บ่เขา
เนาะ
อืม
อืม
กินแล้วค่ะตัวนี้จอยเนาะ
อ๋อโอ้โห
เขามาตรวจเขาบ่เห็น
เออ
มันพวกจะได้กินแมงเมา
เขามาตรวจบ่เห็นเขาเอาเขา
แม่นแหล้วบ่หานั่นดีเขามีหน้าที่ผู้ใหญ่อสม
อืมเขาเว้ย
หาทีคำสั่ง
นี่ก่อนนะจ๊ะ
แซ่บแซ่บแซ่บจะได้ตื่มเขา
อืม
เออเกินเนาะนี่คือมาห้าม
แซ่บเพิ่นมาใส่ปนใส่ปลาทูเค็มออกหอมหอมๆใส่งาเพิ่นนะหอมแต่บ้านเพิ่นน่ะสิใส่หัวหอยกับน้ำปลาแดกอืม
ลองกินก่อน
แบบรีบหน่อยเออ
เอื้อนั่นน่ะ
อืม แซ่บบ่ล่ะแกกินเล็ก
แซ่บ
พากันกินตั้งแต่ปุ่น
ร้องแต่ท้องแล้วจำแต่ปลาทูเค็ม
อื้อหือ
แซ่บจังสิเลือกก็แซ่บ
จะต้องเอาเขาอยู่ป่ะครับ
พอแล้วกินบ่หมด
โอ้ยน่าเต็มถ้วยเลย
เดี๋ยวคือหอมอื่นผม
อืม
เดี๋ยวได้พี่น้องแซ่บแซ่บ
กินข้าวเหนียวมันอยู่ไว้
อสมเขามาหมดทุกคนนี่เนาะ
หืม สาม
เลื่อนไปเลื่อนมา
เวลาสาม
เลิกปน
แบบมันก็ย่างมันย่างเกินมัน
อืมนี่ ผู้ชายเป็นไงนะผู้สวยด้วย
ไปด้วยข้างใน
บ้านเขาอ่าอ่าจะยื่นเจ้าจักคนจักคน
สมองไม่มี
แซ่บพี่น้องแซ่บเด้อมันท้องสวยแล้ว
ก่อนแล้วนะนะได้หนี้เหรอเรื่อง
ก็จ้ะ
นางเป็นถุง
กินมื้อท้องสวยเนี่ยเนี่ยพอกินยังหลายพอ
ว่ายังไงอืมกินอะไรเด้อส่วนน้ำเชื่อมนะ
เดี๋ยวนะตีมวยผมดิเนาะก็เทหนาทองสองเทือนี่
โอ้ยเขา
มันเบ็บเลย
เขาถือมัดเดียวลงเลย
โดยโดยข้ามเขียว มีคนมามาสู้ขี่พูนเบิ้งเดี๋ยวหันกล่องไปก่อนนะอ่ะจบคลิปให้แน่ตาด้วย
เนาะ จบคลิปเจอแต่โดย
จบคลิปซ้ำนี้เด้อพี่น้องกินข้าวแรงครับป่นดอกกระเจียวครับแกงขี้เหล็ก นี่พี่น้อง
กระพัด
พี่น้องกรุงเทพเคยได้กินบ่ดอกกระเจียว
หืม
แซ่บๆ
เคย
แซ่บ
หอม
คนเคยก็ได้เคย
นี่เพิ่มได้กิน
คนแน่สี่สิบปีห้าสิบปี
ปีนี้มีเทื่อหนึงได้นี่
แม่นแล้ว
ปีหนึ่งสิมีเทื่อหนึ่ง
ๆเขาไม่ได้ว่าปนได้เขาว่าซุปแม่นติ
แซ่บอีหลี
อืมแม่นสุบสุบ
ครับทุกคน
แซ่บอีหลี
อืมจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สู้เยี่ยม
เอาไว้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
เอาไว้แต่กินยามเช้าเด้อนี่นี่
ครับ
มันมันเหลือนี่